ไปซื้อขนมอันนั้น บ่มีเวลากิน
ครับ
ขึ้นขึ้นมากับเจ้าขึ้น
อื ม
ลงไปเขาเจ้าก็ขึ้นขึ้นมา
ขณะนี้เราก็กำลังจะลงจากเขานะครับ เขาวัดถ้ำผาแด่น เมื่อนี้ได้นั่งข้างหน้ารถนะครับ กับโชเฟอร์ <laughs> นี่ครับทางลงเขา บางบ่อพอ ขณะนี้เราก็กำลังลงเขานะครับ หนทางลาดชันคดเคี้ยว
อืมมันหมดแล้วล่ะ วันนี้ว่างวะย่านบ่เอาคนกัน
<laughs>
มาเข้าห้องน้ำแล่นเลย รถยี่ห้าคันบ่พอใช้
เมื่อนี้บ่ครับ
ก็ตั้งแต่วันที่หกมานี่แหล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่วันที่ยี่ห้ามานี่
ยี่ห้า
บ่พอใช้
ครับ
เมื่อคืนนี่จนได้ฮอดทุ่มครึ่ง
อืม
มื้อนี้ก็ยันหลายก็มื้อนี้ก็ยันบ่หมดอีกอยู่เพราะว่าเขาเจ้าสวดสวดมนต์ข้ามปีนั่นเด้
ครับ เรา โชเฟอร์
ใจสิได้เมื่อค่ำอีกอยู่
เล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า เที่ยว ยี่สิบห้า คัน คิดดูครับพี่น้อง ยี่สิบห้า คันวิ่งทั้งวันครับ
คันหนึ่งคันหนึ่งไปกลับสิบนาที
ขึ้นลงยะ ครับ ใช้เวลาแค่สิบนาทีนะครับ ไปกลับ จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ วัดถ้ำผาแด่น ใครยังไม่มาก็ตามมาได้นะครับ แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ
ธรรมดา คนสิหน่อย
<laughs> วันนี้เข้าแถวยาวเป็นกิโลเลยครับ ตอนนี้เราก็สมหวังดังใจหมาย กำลังจะเดินทางกลับครับ หนทางลงเขานะครับ คดเคี้ยวลาดชันนะครับ เคยมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ สร้างยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ ขับรถขึ้นบนเขา มาปีนี้ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องจอดไว้ข้างล่าง ทางวัดมีบริการรถรับส่งนะครับ ยี่สิบบาทไปกลับ สบายสบายนะครับ ชมวิวข้างทางนะครับ และแล้วเราก็ใกล้จะมาถึงแล้วที่จอดรถ อันพ่อจอดมองนี้ได้บ่ครับ
ใช่นี่บอก
รถผมอยู่ทางพี <laughs> ครับผมครับผมขอบคุณครับ
เออเอาเดี๋ยวจอดให้ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก
อ่า ตรงนี้เลย
กำลังขึ้นรถ
ครับขอบคุณครับ อ่า
เออ อื้อ
อ่า มีลงอีกไหม อ่า มี มี
โอ้น้องเดิน
ไป <laughs> เป็นไงครับ พี่น้องวันนี้เราก็ได้ขึ้นไป ทำบุญไหว้พระนะครับ ที่ วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ